แกะไงพี่
ได้เลยครับไม่เป็นไร โอเคได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยนะครับ
โอเครอดครับ วันนี้นะครับผมก็ได้ไปเหมานะครับนี่นะครับกล่องขนมครับซึ่งวันนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษที่ผมได้รบกวนให้น้องที่เป็นพนักงานนะครับได้ทำการแกะให้นะครับซึ่งการ์ดทั้งหมดก็คือมีครบแบบนี้เลยนะครับซึ่งการ์ดตัวนี้นะครับก็จะมีล็อตนะครับอยู่2ล็อตนะครับก็คือเดือน6กับเดือน2นะครับและเดือน2มีแค่1กล่องเท่านั้นที่เหลือเป็นเดือน6ทั้งหมดเลยนะครับก็คือ4ชุดนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่า แต่ละชุดนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างไปรับชมกันพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก ชุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นชุดที่ มีแค่กล่องเดียวเท่านั้นนะครับ เหมือนจะเกลือนะครับเห็นละ มีคร่าวๆแล้วเกลือแน่นอนครับ ไม่เป็นไรครับเรามาดูเลขกันเลยครับ อ้าวผิดทางเหรอ นะครับด้านนี้นะ หมายเลขอะไรเอ่ย001โอเคนะครับ001นะครับนี่ รูปนี้น่ารักมากนะครับโอเคนะครับไปดูใบต่อไปกันเลยนะครับ ปึ๊บ36เท่เลยนะครับโอเคนะครับสรุปแล้วนะครับถึงจะเกลือแต่ก็ มีความสวยงามอยู่ในตัวนะครับไปดูกล่องที่เหลือเลยครับ ขออนุญาตแบบนี้แล้วกันนะครับ มา กล่องที่2ครับ โอ้โหธรรมดาครับแน่นอนแบบนี้ ไปนะครับอีกด้านนะครับ ด้านก็ธรรมดาครับโชว์เลยครับโอ้แต่เป็นรูปที่สวยมากๆครับ สวยครับสวยครับ นี่ แน่นอนครับเกลือครับ แล้วก็ด้านนี้ครับ โอเค นี่โห ใบหนึ่งมาซ้ำนะครับใบซ้ำโอเคสวยงามครับ จะได้สักใบไหมมาลุ้นพร้อมกันครับ ไม่ได้ครับ อ้าวได้ แล้วโอ้โห สุดยอด อ่ะด้านนี้แล้วกัน เป็นหมายเลขอะไรครับ เป็นการ์ดทองนะครับอันนี้การ์ดทอง การ์ดทองครับการ์ดทองหมายเลข50ไม่ใช่20เหรอครับอ่ะไม่เป็นไรลุ้นเลยครับ ว้าว สวยงามครับ แต่ใบนี้เหมือนว่าจะได้แล้วนะครับ ถึงจะได้แล้วแต่ก็ยังสวยงามนะครับ โอเค สรุปแล้วไม่เกลือนะครับ เราได้1ใบนะครับ อันนี้เป็นการ์ดทองนะครับ เป็นการ์ดที่สวยมากๆครับ สวยครับ ผมลุ้นเองเนี่ยได้การ์ดทองแค่2ใบครับ ใบแรกก็คือใบของผู้เฒ่าเต่านะครับ กับใบนี้นะครับ ที่เหลือเป็นใบ R แล้วก็ใบ N หมดเลยนะครับ แล้วเมื่อกี้นี้ก็คือได้ใบนี้นะครับ นี่นะครับ เหมือนจะเป็นเซตเดียวเลยนะครับ ตัวละครในนี้ใกล้เคียงมากครับ โอเค ไปดูกล่องต่อไปครับ มาครับ ไม่ได้นะครับ ไปดูอีกใบหนึ่งครับ ไม่น่าได้แล้วนะครับ โอเค ใบนี้กับใบนี้ อ๋อ ใบนี้ยังไม่เคยได้เองนะครับ ใบนี้ก็ยังไม่น่าได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ผลงานก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สวยงามทุกภาพครับ ทุกภาพเลยนะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับ การ์ดทองที่ได้คือใบนี้เองนะครับ ไปดูคลิปที่เหลือครับว่าผมจะ F ใบไหนมาได้บ้าง สวัสดีครับ